โอ้ย เห็นแล้วสะอาดตาจังเลย SK 120 Mark III ครับ เป็นไงครับ โอ้โห โอ้ย รถเหล้า รถเหล้านี่ รถเหล้าตัวนี่ โอ้ สีเฟรมอะไรอย่างงี้เนี่ย ใครพาทำเนี่ย ฮะ ขายได้ไหมเนี่ย มันจะขายได้ไหม เขาไม่ซื้อก็เพราะสีเฟรมนี่แหละ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ดูสี โอ้ ช่างเขมรเนี่ย มันเป็นช่างลาวอ่ะ โอ้ย อะไร รถอายุอานาม 20-30 ปี โอ้ยนะ โอ้โห เนาะ โอ้ ไหน Mark III ในตำนาน ฝาครอบยังครบ ฝาท้ายไม่มี ไม่มีไฟท้าย เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย ช็อตหมดนี่ ระบบไฟเต็มแล้วนะเรา นี่ทำอะไร ฮะ
ล้างภายใน
ชิบหายเลย ช็อตหมดแล้วมั้งนี่ ระบบไฟเต็มเลย โอ้ เป็นไง สะอาดไหม สกปรกบ่ โอ้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่ ดู เดิมครับ เดิมครับ โอ้ สติกเกอร์ไปซื้อบางนามาติดหรือเปล่าวะ ทำไมมันยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย โอ้โห จารย์เราจัดให้ครับ ทำความสะอาดภายในเลยครับ นี่ เอาให้เหลี่ยมเลยเด้อเราเด้อ เอาให้สะอาดไปเลย ไฟครบนะครับ ไฟหัวเก๋งก็สองดวงครบนะครับ ติด ไฟบูมหนึ่งติด คันนี้ก็โปรโมชั่นครับ แถมตุ๊กตามิชลินให้ครับ นี่ แถมมาให้เลยนะ ไม่ถอดออกนะครับ สลักปุ้งกีทำให้แน่นเรียบร้อย ผิดอย่างเดียวนี่แหละนี่ไอ ปิดไอสีนี่อะไรนี่ สีเฟรมนี่ไหม โอ้ เหรอ มันจะขายได้ไหมเหรอ
เขามาจำแล้วครับพี่
ฮะ
เขามาจำแล้วครับ
ใครมัดจำ
ลูกค้าจาก ทางใต้ครับ
ทางใต้
ครับ
โอ้ย เฮ้ยมันขายได้เหรอ สีเฟรมอย่างเงี้ย ฮะ สีเฟรมแบบนี้มันขายได้ป่ะเหรอ ฮะ โอ้โห เขามัดจำแล้วเขาให้ทำสีเฟรมให้ใหม่ไหม ฮะ
ไม่นะ
ไม่ โอ้แสดงว่าเขาชอบคันนี้มั้งเนาะเขาชอบว่าเฮ้ยมันแตกต่างดีว่ะ เนี่ยสีมันดูแบบสะอาดตาดีไงเขาก็เลยชอบและสีดำมันมืดไปไงมันไม่ค่อยสว่าง นี่จัดมิชลินให้3ตัวครับ นี่เป็นไง ติดมัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ จัดส่ง สงขลาครับขอบคุณ เสียติเสียชม เสีย ทักเสียถาม เสียทั้งหลายครับ มีเสียอะไรอีก เสียเพชร
ครับ
มีเสียอะไรอีก
โอ้มีหลายเสียอยู่
ฮะ
จำไม่ได้เราเยอะอยู่
เสียติเสียชม เสียทักเสียถามเสียอะไรอีก ฮะ
ไม่รู้ หมดเสียแล้วแค่นั้นแหละ
หมดแล้วบอ
ครับ
อ๋อหมดก็หมดครับ ก็ มัดจำเรียบร้อยครับคันนี้จัดส่ง สงขลาครับ ขอบคุณไปทาง เสีย โอเสียอะไรก็ผมก็ไม่รู้จักแกเหมือนกัน แกไม่มาดูหรอก แกก็มัดจำเรียบร้อยบอกว่า หารถเทรลเลอร์จัดส่งให้ผมเลย แล้วก็ น่าจะได้เทรลเลอร์คันเดิมนะครับ ฮิโนวิกเตอร์ พื้นเรียบไอเทรลเลอร์ที่ดราม่านะ ไอที่ใส่ข้างหลังนะ ที่คนมาทีรอบแรกที่ใส่ข้างหลังอ่ะ ก็เขาก็คอมเมนต์เยอะอยู่โอ้ยทำไมมันไม่ใส่ขับขยับไปข้างหน้าใส่ทำไมข้างหลัง ไอที่เขาใส่ข้างหลังเพราะว่าเขาจะไปขึ้นปุ๋ยต่อไงครับมันก็มีเหตุผลของเขาแหละ น่าจะได้คันเดิมครับ คุยกับเจ้าของรถแล้ว บอกว่า อาทิตย์หน้าครับ จะมารับตัวเจ้า120 Mark T เฟรมสีแปลกๆครับเนี่ย มันมีคันเดียวเลยเฟรมสีแปลกๆ <laughs> ก็เลยล้างข้างในให้หน่อยครับ ให้สะอาดสะอาดหน่อย เพราะว่ามันก็มีคราบพวกหลายๆอย่าง มีอะไรบ้างเหรอคราบมีอะไรบ้าง มีเศษอะไรบ้าง
ครับ
มีอะไรบ้าง
มี
มีของดีป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีป่ะ
ครับ
มีแบงค์พันแบงค์500แบงค์20ลงหล่นบ้างไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับ
เหรียญบาทไม่มีป่ะ
ไม่มีเลยสักเหรียญ
โอ้บ่หมานเลยเอง คันนี้บ่หมานเลยวะนี่น่าจะมีหล่นสักแบงค์20แบงค์30เอ้ยแบงค์50ประมาณเนี้ยรับโทรศัพท์ก่อนแล้วกันครับโหลครับ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ติดมัดจำเรียบร้อยแล้วครับ
คันไหน
ฮะ
คันไหน
คันไอ้ที่ทำสีเฟรมไอ้เหมือนรถลาวนะ ติดมัดจำแล้ว ไอ้สีเฟรมที่มันแปลกๆอ่ะ สีแปลกๆไม่เหมือนเขาอ่ะ เคยเห็นไหม
ไม่เห็นมั้งสงสัยมันอยู่ในสายตาแล้วมั้ง
อีมันก็มีคันเดียวเลยทำสีเฟรมสีอะไรอ่ะ สีฟ้าๆ
ผมไม่ได้ต้องการรู้เรื่องนั้นผมต้องการรู้อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ นึกว่าโทรมาถามคันนี้ก็ติดมัดจำแล้วกำลังทำคลิปอยู่เนี่ย โทรมาพอดีเลย โอ้มัดจำเรียบร้อยแล้วนู่นไปภาคใต้นู่น จัดส่งสงขลา
แล้ว104ล่ะ
ฮะ
104
104ป่ะ
อือฮึ
โอ้104ก็ยังไงล่ะ ยังไม่เห็นตอบมาเลย
แล้วมาร์คทีล่ะ
ฮะ
แล้วมาร์คทีเซเป้ล่ะ
มักทีบ่
อืม
มักทีเขาบอกว่า ให้เอามาทำให้สวยๆก่อน เขาถึงจะเอาเขาว่าอย่างนี้ ขอสัก15,000จัดไปเลย เนาะ
104เขาไม่แยกใช่ไหม
กำลังรอเอกสารเพิ่มอยู่
เอกสารอะไร
ก็เอกสารอินวอยนั่นละ
อินวอยคันไหนอินวอยเทเลอร์
เทเลอร์
อินวอยอยู่ไหนอะ